มาดูโชคปรีชาครับผม ระวังนะระวัง อย่าเข้ามั่ว ใจเย็นใจเย็น จะได้มากินสุกี้ตีน้อย ระวังนะระวัง ระวังลูกมั่วเขานะ อืมอย่าอย่าเดินอย่าเดินมั่ว มันต้องดูแผนก่อน พม่าคนนี้เนี่ยไม่ธรรมดา เออ ค่อยๆนวดก่อน หาจังหวะ ใจเย็นๆ เออ เตะสองครั้ง ระวัง นั่น ระวังหมัด ระวังหมัดเขา ระวังหมัด ระวังหมัด อย่า อย่า อย่าเสียสมาธิ อืม จะได้กลับมาบ้านทุ่มไวๆ เออ นั่นแหละ มาฮะ เออ เออ เข้าออกไวๆ เออ อย่างนี้ดิ อยากให้พิ้วนะ ใจเย็น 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 อืม ระวัง ระวังเขาทีบ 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 นั่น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  เขาสาวหมัดยาวแล้ว ระวัง ระวังหมัดเขาดีๆ ระวังหมัด ระวังหมัด อืม โอ้ย ระวังก้านคอ ระวัง ระวัง ใจเย็น ใจเย็น อ่า ค่อยๆนวด แต่ก็อย่าประมาท อย่าเมอ อย่าเมอ อย่าเมอเด้อ อย่าเมอ เข้าไปใกล้ก็ระวังหมัดเขาเด้อล่ะ นั่น โอ้ย หาขวมเอ้ย ใจเย็นเด้อ พม่าคนนี้ไม่ธรรมดา ระวัง ระวัง ระวังนะ เออ ปั๊มไปก่อน ปั๊มไปก่อน โอ้ ใจเย็น ใจเย็น ยังพอมีเวลา เออ เออ อย่ามั่ว อย่ามั่ว
ก่อนหมดยกที่หนึ่งจะได้คืนไหมจะได้นับคืนหรือเปล่าหรือจะโดนอีกครับ
เออ
บวกหมัดแต่ว่าโดนอีกครับโอ้โห ยกอยู่แล้ว
เฮ้ย ไม่โดนนะ โอ้ย สองนับแล้ว